ให้กับโรงเรียนแล้วก็มูลนิธิทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แห่ง เพราะว่าครบรอบ
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ด ปีพอดีนะครับ ก็ดีใจครับได้เป็นส่วนหนึ่งในในการทำความดี ซึ่งผมก็ชอบทำแบบนี้อยู่แล้ว
ช่วงนี้พี่เวียจะไปทำอะไรอย่างนี้บ่อยๆเนาะ
ครับ ใช่ครับก็เอ่อเดี๋ยวช่วงปีใหม่ผมก็นัดกับเพื่อนๆไป
อ่า
ก็อยากจะไปทำบุญอะไรเงี้ยครับ
ไป
ใช่ใช่ใช่
ที่ไหนยังไงคะพี่เวีย
ก็ไปที่เดิมครับ ไปที่ไร่พี่ออส
อืม
เอ่อผู้กำกับบริษัทมุมใหม่อ่ะอ่าพี่ออสก็คือไปที่เดิมอะครับแล้วก็ไปกับเพื่อน
จะเพิ่มขึ้นไหมคะ
ๆอ่าเราก็ให้เอ่อ ปริมาณที่เขาขอมา
อืม
ตามตามโรงเรียนอะไรเงี้ยก็จริงๆเราไม่ได้มีแค่เสื้อกันหนาวที่ที่จะไปแจก
ค่ะ
เราก็อยากจะเอาอย่างอื่น ไปร่วมบริจาคด้วยครับมีเพื่อนๆมีเอ่อ เอ่อ หลายๆแห่งหลายๆที่ก็ก็ให้ของมาเยอะอะไรเงี้ยครับ
เหมือนคนก็จะรู้ว่าพี่เวียไปทำบุญทุกปีของที่เข้ามาก็จะเพิ่มขึ้นทุกปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ ใช่ก็ดีใจครับอย่างเอ่อถ้าพี่เวียเป็นพรีเซนเตอร์ของสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ
มาช่วย
เอาของหรือว่าอะไรมาร่วมบริจาคด้วยก็ผมว่ามันก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีมากๆเราก็อาสาไป ไปทำให้อะไรเงี้ยใครอยากบริจาคหรือว่า
เนาะ เรียกว่าเป็นร่วมบุญกัน
ได้ใช่ครับก็พยายามที่จะจะทำให้ได้ทุกๆปีครับ
อ่า
ส่วนหนึ่งแฟนคลับก็ช่วยกันมากเลย
ใช่ครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือแฟนคลับนี่แหละที่เป็นพลังสำคัญในการในการทำกิจกรรมดีๆตั้งแต่เสื้อกันหนาวอะไรเงี้ยครับ นั่นหมายความว่า คือเขาคือพลังสำคัญที่ทำให้แบบเออเราได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ถือว่าเป็น แรงสนับสนุนใหญ่ครับก็คือกลุ่มแฟนคลับที่ทำให้แบบเราได้ออกไปพบเจอกับเอ่อ กลุ่มคนที่เขาลำบากอะไรเงี้ยเราก็ทำเสื้อกันหนาวเริ่มต้นจากอันเนี้ยแล้วก็ทำอะไรได้อีกก็ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
อ่า อืม อืมก็ไปวิ่งมาด้วยเนาะ
ไป วิ่ง
ไปวิ่งมาด้วยการกุศลเหมือนกันเออเป็นไงบ้างคะไปอี
ใช่ครับ
พี่เวีย
กรอบ
โอ้คือ
ติดใจหรือยังไงคะพี่เวีย
คือตอนแรกผมไปมาก่อน
ค่ะ
ไปตอนที่พี่ตูนวิ่งเข้ามากรุงเทพไปกับเดอะแก๊งผมนะฮะแล้วก็ เรารู้สึกว่าเออเหมือนเราได้รับพลังอะไรมาแล้วเราก็มาเล่าให้เขาฟังว่าเนี่ย
อือ
น่าไปนะถ้าแบบคุณว่างคุณควรจะไปอะไรเงี้ยแล้วพอเขาบอกเฮ้ยว่าง
อืม อืม
แล้วน้องพรีมก็ว่าง
ค่ะ อืม
อยากไปพี่บงพี่บ๊วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
งั้นก็ไป
ไปด้วยกันเลย
พอพอไปกันปุ๊บคือผมรู้แหละว่า
ค่ะ
ไปมันได้อะไรแน่ผมก็สังเกตสังเกตแล้วว่า
อ่า <laughs> แอบมอง
ว่าเออว่าว่าน้องกับพรีมเนี่ยเขาว่าเขาจะรับอะไรมาบ้างหรือเปล่า
เป็นยังไงใช่ไหมคะ อืม
พอกลับมาพูดทุกวันฮะ
ว่ายังไงคะ
จะไปวิ่งอีก <laughs> เพราะว่าเขารู้สึกว่าพอเขาไปเนี่ยคือเขาเห็นว่าพี่ตูนเขา เขาสุดยอดมากแค่ไหนเขา คงไม่มีใครทำแบบนี้ได้แล้วก็เหมือนกับว่ามันได้รับพลังบางอย่างจากคนที่มารอต้อนรับบริจาคของมันทำให้แบบเหมือน
อืม
เขาเกิดพลังอ่ะแล้วก็
อืม
มันเขาก็เลยอยากไปอีก
ส่วนตัวเขามีปัญหาเรื่องตอนวิ่งอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะพี่เวียเรื่องแบบ
เอ่อมีร้อนร้อนแค่เอง
เออไม่ได้เต เจ็บไม่ได้อะไรใช่ไหม
ไม่มีครับแต่มีก็มีบางทีแบบเหมือนพอเราไม่ได้เป็นเป็นนักวิ่งมาราธอนอะไรหรือว่าไม่ได้ออกกำลังกายด้วยการวิ่งบ่อยๆเนี่ย
เออ ไม่ได้ออกกำลังกาย
ก
heart rate หัวใจเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยคงที่มันก็จะสูงพอสูงมากเกินไปมันก็อันตรายอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม เออได้กันไปคนละกี่กิโลยังไงคะ
ก็ได้ไปกันโอ้ยน้องนี่น่าจะได้แปดกิโลอ่ะ
ได้ไปกี่กิโลคะ โอ้
ำมีแผนไปอีกไหมครับมีแผนไปวิ่งอีก
อ่า อ่าคือจริงๆก็ดูอยู่ครับแต่ว่ามันก็ใกล้ช่วงที่วางแผนที่จะไปแจกเสื้อกันหนาวแต่ถ้าถ้าระหว่างนี้ว่างก็ก็ถ้าไปได้ก็เดี๋ยวก็คงก็คงเห็น
อืม
แจกเสื้อกันหนาวปีนี้จะชวนน้องไปไหมเวีย
ชวนเขาแล้วครับแต่ก็ติดภารกิจ
อ่า
อ่าแต่เราก็เลยไปกันกับพี่ๆแฟนคลับ
อืม
สี่ห้าคนแล้วก็ยังมีทีมงาน
อืม
ทีมงานของเอ่อละครบริษัทมุมใหม่แล้วก็เพื่อนๆโรงเรียน
อ่า
แล้วเพื่อนๆที่ขี่บิ๊กไบค์ด้วยกันครับ
เห็นน้องเคยบอกว่าช่วงปีใหม่อาจจะชวนพี่เวียไปทานข้าวกับที่บ้านน้องได้
เอ
ก็น่าจะเป็นช่วงช่วงประมาณสักนั่นแหละฮะใกล้ๆปีใหม่ไม่ก็หลังปีใหม่ครับ
ชวนหรือยัง
เอออันนี้คือพี่ตบปากรับคำอะไรอย่างเงี้ยเลย
อันนี้ อันนี้คือโอเคแล้วใช่ไหม
คือจริงๆถ้ามีโอกาสว่างก็จะแวะซื้ออะไรไปให้กินกันอยู่แล้วครับ
เออไปเจอคุณ
ใช่ครับ เจอกันบ่อยอยู่ครับ
อ๋อ
คุณแม่เป็นไงบ้างคะพี่เวีย
จริงๆเจอเจอคุณแม่มานานมากแล้วครับ
เออแต่ครั้งนี้คงไม่มีอะไรพิเศษกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ครับ ก็ปกตินะ
อ่า
มีจะเตรียมของพิเศษไปให้คุณแม่ไหมคะพี่เวีย
ปกติ อ่า ก็คงคิดคิดอยู่อะครับก็คงไม่มีอะไรฮะเราก็เราก็แบบ ง่ายๆเนาะแล้วคุณแม่เขาก็แบบ สบายๆแต่เราก็ต้องดูว่าเอ๊ะ แม่ก็อยากได้อะไรหรือเปล่าในช่วงปีใหม่อะไรเงี้ยครับ
จะมีกิจกรรมอะไรพิเศษในวันนั้นบ้างไหมคะพี่เวีย
อย่างเต็มที่ก็คงทำบุญแล้วก็เอ่อทานข้าวอะไรเงี้ยครับเพราะเราเป็นแบบเหมือน เราก็อยู่กันแบบ สบายๆเนาะแล้วคุณแม่เขาก็น่ารักเขาก็ไม่ค่อยได้แบบเหมือนเขาไม่ค่อยพูดว่าเขาอยากได้อะไรเพราะว่าเขาก็รู้ว่า
เออ
ขอให้แบบพวกเราแบบ มีความสุขในการทำงานอะไรเงี้ยก็พอแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ happy นะคะ เจอกันบ่อยขึ้นเลย
ครับก็ be happy ครับ be happy
เบียร์
be happy สีเบเยอร์
เฮ้ยขายของ
โอเค
ครับ
เห็นว่านอกจากนี้ยังยังไม่ได้ไปวัดป่าไปทำบุญด้วยสระบุรีมีคนเจอ
ที่ไหนนะครับ
สระบุรีวัดป่า
อ่า
เห็นมีคนเจอเราไปทำบุญ
ไม่ได้ไปทำบุญอะไรแถวนั้นไหม
แถวสระบุรีอะไร
อ่า
ช่วงเนี้ย
ทำบุญหลายวัด
โอ้ยจำไม่ได้
เวียเวียไปทำบุญหลายวัด
<laughs>
เออ
ไปหลายที่ครับ ทำบุญครับไม่ได้ไป
โอ โอเค
ครับครับ ครับ
พี่พีไอ insert ก่อนเนาะ
ร้อนหู หูพี่พี่
เออหูแดงมาก เอ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงนะแป๊บนึง
น้องทูนั่งลงก่อน
มือถือหลบก่อนค่ะ
นั่งนั่งก่อนเดี๋ยวโดนด่านั่ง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 
พี่เวียนหนูขอกล้องนี้นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวส่งรูปให้
พอไม่เห็นอ่ะ
อ้าว มีแต่ภาพคลิปทำไมไม่มีเสียงอ่ะ ที่หมายแล้ว
ออฟ ออฟ ออฟ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย อันยอง
จ้า